สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราย้ายงานมาที่ อำเภอจอมบึงนะครับ ใกล้ๆกับหน้างานที่แล้วที่สวนผึ้งนะครับ ห่างกันประมาณสิบกิโลนะครับ ตอนนี้ท่าน เจ้าของแปลงนะครับกำลังทำการ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่นะครับ เพื่อให้การทำงานนั้น ราบรื่นนะครับ สะดวก ครับไม่เจออุปสรรคปัญหานะครับ เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อของแต่ละท่านไปนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ ท่านใดจะไม่ทำก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ อากาศค่อนข้างมืดครึ้มนะครับวันนี้ ตอนนี้เหมือนจะมีแววว่าฝนจะตกนะเนี่ย อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับ ต้องรอลุ้นกันนะครับ กำลังทำการทอยดินนะครับ หลังจาก ขุดสระรูป ถั่ว สองเม็ดประกบกันครับ ก็ได้ก้อนดินมาพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวต้องการ ต้องทำการทอยดินแล้วครับ ทอยดินจากจุดตรงนี้นะครับ จากสระตรงที่เรา ขุดช่างฟอสขุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทอยไว้ตรงส่วนบริเวณนี้นะครับ กำลังปีนไต่อยู่ที่ระดับความสูงที่ประมาณ สี่เมตรนะครับ หน้าหวาดเสียวทีเดียวเจียว แต่ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคสำหรับช่างฟอสครับ ช่างฟอสจัดให้ครับผม เริ่มมีลมเข้ามาเบาๆครับ ที่นี่นี่ จะเจออยู่สภาพอากาศทุกวันก็คือลมจะแรงมากช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามครับ หากมีเสียงลมเข้ามารบกวนก็ต้องขออภัยผู้ชมไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทำการทอยดินนะครับ ก็จะทอยมือต่อมือของแมคโครนะครับ ทอยทอยมือครับ ทอยแขนแมคโครกันเดียวนี่แหละครับ ไม่ได้ใช้รถหกล้อวิ่งร่วมนะครับ ในแปลงนี้เพราะว่าไม่ได้ทอยดินไกลครับ ระยะใกล้ๆครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เนื้องานน่าจะไปได้แล้วประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขุดดิน สระตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาปั้นเป็น คันคูนะครับ กว้างประมาณสี่เมตรนะครับตรงนี้ ยาวมา จนถึงตรงสาม ตรงมุมสามเหลี่ยมนี้ครับตรงแดนนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปโน่นนะครับทำเป็นคันดิน ล้อมนะครับ กันน้ำเข้ามาครับเพราะว่าน้ำนะครับจากเท่าที่ สอบถามชาวบ้านในพื้นที่นี้นะครับน้ำจะมาจากทางด้านฝั่งนี้นะครับ มาจากฝั่งนี้นะครับไหลมาเนี่ยเออมาเยอะเลยครับ หมู่บ้านก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับท่วมนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าสภาพดินนั้น ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนี่แข็งมากนะครับแข็งแข็งมากเลยครับขนาดดินชั้นบนเป็นหน้าดินนะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ พื้นที่แถวนี้ถ้าจะเหมาะถ้าจะขุดนะครับน่าจะเป็นช่วงประมาณ หลังหลังฝนใหม่ๆนะครับ ประมาณตุลานี่นะครับ ถ้าเลยนั่นไปดินก็จะเริ่มแข็งนะครับ ชั้นล่างไปนะครับห่างลงลึกลงไปประมาณสักเมตรหนึ่งเนี่ยครับเป็นหินแล้วครับ บางช่วงก็จะเป็นเจอหินแม่ลังนะครับ ขุดไป ทีแรก ติดตั้งปีกเอาไว้ซ้ายขวานะครับปรากฏว่าปีกฝั่งขวานะครับเกิดการเสียหายอีกแล้วครับที่แปลงนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องได้ถอดปีกทิ้งนะครับแล้วก็ ขุดทั้งสภาพที่แบบไร้ปีกครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับสำหรับช่างฟอสนะครับ ช่างฟอสจัดให้สักอย่าง แต่ก็อาจจะมีปัญหาช้านิดนึงนะครับในในการทำงานนะครับเพราะว่าขุดเสร็จแล้วก็จะต้องมีการทำการรีด slope ด้านข้างนะครับ ทำก็ทำให้งานนั้นช้าลงไปนะครับ แล้วก็บวกกับสภาพของดินที่นี่นะครับ ชั้นหินชั้นดินก็แข็งเอาเรื่องครับแข็งมากถือว่าแข็งมากครับ พื้นที่ตรงแถวจอมบึงแถววัดลางบัวนี่นะครับ ปีที่แล้วช่างเจมนะครับ มาทำการขุดฝั่งตรงข้ามกันนะครับของวัดลางบัวนี่นะครับฝั่งตรงข้ามถนนนะครับ ขุดช่วงประมาณเดือนธันวา ใกล้ๆปีใหม่นั้นก็เจอดินแข็งเหมือนกันครับสภาพดินใกล้เคียงกันครับ อันนี้ครับให้ดูสภาพปุ้งกี่ที่เกิดความเสียหายนะครับ สภาพสภาพปีก สภาพปีกด้านขวาของปุ้งกี่นะครับ คือตัวนี้นะครับ เนี่ยครับอพอพองัดเจอเจอหินก้อนใหญ่นะครับแล้วก็น็อตนะครับน็อตที่ยึดตัวนี้นะครับตัวนะครับ ยึดเนี่ยเข้ากับตัวตัวตัวเหล็กปีกเนี่ยครับตัวใบใบมีดใบมีด ใบมีดตัวนี้นะครับน็อตที่ยึดกับตัวนี้นะครับมันขาด มันขาดออกมาเลยครับ คือความความแข็งของสภาพดินของสภาพหินที่นี่นะครับ พอมันขาดปุ๊บมันก็เกิดความเสียหายครับบิดเบี้ยวนะครับ ตัวปีกนะไม่ไม่ไม่พังครับแต่ว่า น็อตที่ยึดกับใบมีดที่ยึดกับปุ้งกียึดกับ ใบมีดนะครับ มันขาดครับ มันขาดออกมาเลยครับก็เลยแล้วก็พอขาดปุ๊บ มันก็เลยเกิดสภาพบิดบิดงอครับ เกิดสภาพบิดงอนี่นะครับไม่ทราบว่า มองเห็นชัดเจนไหมครับมันจะเกิดความบิดงอครับ ก็เลยต้องทำการถอด ตอนนี้ก็มาทำเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์เสริม <laughs> อุปกรณ์เสริม ผูกยึดเต็นท์เอาเลยครับตอนนี้ ขอยืมผูกยึดเต็นท์ก่อนครับ ผูกยึดเต็นท์ที่พักครับ ลมแรงนะครับที่นี่ลมแรงนะครับช่วงประมาณสักหลังเที่ยงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองไปนี้ลมแรงมากครับ น่าจะเป็นตรง เป็นเพราะว่ามันเป็นช่องลมหรือว่าเป็นสภาพเป็นสภาพพื้นที่นะครับ เป็นสภาพพื้นที่นะครับลมมาจากฝั่งทางทางนี้นะครับลมมาทางนี้นะครับ ลมมาด้านนี้ ลมร้อนนะครับมาจากฝั่งทางทางนี้นะครับ ลมแรงมากครับลมแรงมาก ตั้งเขามาแล้วนะครับทางโน้นนะครับ เห็น บนท้องฟ้านั่นไหมครับ มืดตะมึนมาเลยครับไม่รู้ว่าจะโดนหนักหรือโดนเบานะครับนี่รอลุ้นกันอยู่นะครับนี่ ช่างฟอร์ดก็ตักดินกันไปครับตอนนี้ก็ยังทอยดินอยู่ครับ ดินกองมหึมาครับต้องทอยดินจากจุดนี้ออกก่อนครับถึงจะได้ทำการขุดไอ้ตรง สระตรงส่วนนี้ต่อไปได้ครับไม่งั้นขุดต่อไปไม่ได้ครับต้องทอยดินออกไปก่อนครับ รอลุ้นครับโอ้ท้องฟ้าวันนี้ มืดครึ้ม มีแววอยู่ครับว่าจะโดนอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนหนักโดนเบาแค่นั้นเองครับ มืดเลยครับนี่ ฝนตกแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าไม่ถึงกับว่าหนักมากนะครับ ตกมาขนาดปานกลางครับรถแมคโครก็ทำงานอยู่ฝั่งนู้นของกองดินนะครับ ก็ยังไม่ได้หยุดทำนะครับกำลังทอยดินอยู่เหมือนเดิมครับเพราะว่าไม่ได้ตกมากมายไม่ได้ตกหนักครับ ให้ดู สภาพของฝนตอนนี้นะครับ เอาละครับเริ่มทวีเริ่มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นครับตอนนี้จากที่เมื่อกี้บอกว่านิดเดียว ไม่หนักมากมาครับตอนนี้ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฝนหนักมาแล้วครับ นี่ตอนนี้เราหลบอยู่ในเต็นท์อยู่นะครับ กองดินสูงพะเนินเทินทึก เท่าภูเขาแล้วครับตอนนี้ ปัดเถอะ ใจเย็นเด้อลูกพี่ เต็นท์ผมจะโดนกองดินถล่มแล้วนะ โอ้ ตักเข้าไปจ้วงเข้าไปครับต้องทำการย้ายดินทอยดินออกมาครับเพราะว่าเดี๋ยว จะทำการขุดสระเพิ่มเติมจากขยายออกจากตรงนั้นนะครับ ต้องย้ายดินออกไปก่อนครับ ดูครับสภาพเต็นท์ จะโดนดินกองดินถล่มทับแล้วครับเดี๋ยวต้องรีบทำการย้ายเต็นท์ก่อนครับ ก็ยังคงทำการทอยดินกันต่อไปนะครับเพราะว่ากองดินนั้นเป็นขนาดภูเขาขนาดย่อมๆเลยนะครับ ลมนั้นแรงมากนะครับที่นี่นะครับ สังเกตได้นะครับจะมีเสียงลมเข้ามาแทรกต่อเนื่องนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ บางทีเสียงก็อาจจะขาดหายไปหรือก็บางทีอาจจะได้ยินแต่เสียงลมนะครับ เอาครับเจาะสะดือน้ำครับ ช่างฟอสบอกว่ายังลึกไม่พอครับตะลวงเข้าไปให้ถึง โน่นแหละครับ ตาน้ำเลยมั้งเนี่ย โอ้ได้ทรงผมใหม่ด้วยนะครับ ได้หลังคาใหม่ครับอย่างหล่อเลยครับอย่างเฟี้ยวเลยครับตอนนี้ครับ โอ้ ไปดูสะดือน้ำกันครับ <coughs> โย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  โอ้โห ตกไปนี่ขึ้นมาไม่ได้นะครับเนี่ย สงสัยต้องทำ ต้องทำบันไดลิงเอาไว้ครับหาซื้อบันไดลิงบันไดไม้ไผ่ไว้ปีนขึ้นแหละครับ เผื่อตกลงไปนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ งานนี้ช่างฟอสจัดให้ครับ แบบไม่มีปีกครับแบบไม่มีปีกอีกแล้ว อืม ท่าทาง ขึงขังครับ ตั้งใจมากครับ เอา ตักเข้าไป เอาให้เต็มที่ โอ้ ยืนที่ชั้นดินเดิมไม่พอนะครับต้อง ต้องลงมายืนที่ระดับสองเมตรนะครับ ต้องลงมาตักที่ระดับสองเมตรอีกนะครับ เพราะว่าระดับ แขนนั้นไม่ถึงครับต้องเอื้อมไม่ถึงครับต้องลงมาตัก ต้องเดินลงมาตักอีกครับ เจาะลงไป ลึกมากระวังเด้อลูกพี่ เจอเมืองบาดาลนะครับ วัดซาน <laughs> โอ้โหยังหล่อได้หลังคาใหม่เฟี้ยวเฟี้ยว ดูดูไปก็ เหมือนดาราเกาหลีนะครับเนี่ยอืมถ้าไม่มาขับแมคโครนี่ เข้าใจว่าน่าจะอยู่วงการเคป๊อปได้สบายครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดอีหลี เอา ปีนขึ้นไปอีก ขวา เล่นท่ายากโชว์แท้ลูกพี่ อืม ไปแล้วครับ สำเร็จงานตามเป้าหมายก็ไป ขุดต่ออีกข้างบนอีกครับ เปิดหน้าดินเพิ่มอีกครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ